สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าพะเยานะคะนี่ ได้มาแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ก็เอามาตกแต่งอยู่ที่อู่พี่เก่งนะคะ กำลังใส่แก้มเลด
กันหน่อยกันหน่อยจุ้ย อันนี้สามอันเนี่ยนึงอะ มันบ่เป็นหยังกับมันอยู่หัวไทยเขาใส่
แปรรูป ใส่แก้มเลดนะคะเนี่ย
มันหลุดออก แต่เราไป เราท่านไม่อยู่ไปจริงๆของมัน
มีชบาแก้วมันอยู่นู่น ผูกมันไว้ไม่งั้นซน
นี่ตู้ อย่างเงี้ยผม โอ้ ผมขวดนี้แหละบอกว่าดีโก้ก็บอกว่าดีโก้คนละขวด
มันหมดเลยตอนที่คุณดิโก้ บ้านมันมีเอ็มลอยขายไว้อยู่นี่เลย
บอกกับคนเนี้ย
น่าเสียวหัวซุบเข้าไปข้างนั้นเนาะ
หางใส่ผ้าใบเลย
แดดฮ้อนก็อยู่บ้านนอกเขาอีก
ใช่ในเมืองไหนสิล่ะ ยัง
หมาคุณได้ตื่นนะ อีชบาแก้วถือครั้ง
พี่เก่งได้ยังเนี่ย
โอ้ลิขสิทธิ์ได้บัดนี้ <laughs> บอกว่าไปปิดเพลงให้นะเธอ
เป็นยังเราบอกตัว
อย่าไปลอง เขาที่ว่ามีลิขสิทธิ์อยู่หัน
คือแตก
แตกแล้วบัดนี้ ซื้ออีกอันนึง
ยังมีคันหนึ่งสำรองอยู่เยอะเพื่อน
ได้เยอะอยู่ เปิดยุ่นปะไปซื้อ หาวิธีเอาไม้ได้
รถใหญ่แล้วไปขี่
มันเห็นเดียวที่100 เมตรนึงนะ
เอียง
เอาไก่เลี้ยงไก่ที่บอกกับจูงไว้บอกว่า ยิบตัวไหม โอ้ยจับพวกเขาหนา ฮะ ดีดี หากำลัง
ดีอย่าหลุดดี เมื่อนั้นเขาเบิ่งสามเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยยังเสียเลยเนี่ย
ซื้อเหล็กใส่ผ้าใบ
หนากับจังลังนี่แหละ
ลังยังไงกันยังทัน
เอารถอะไรเนี่ย
งานบ่ละวัน
โคโนริ
เอาบักเกียวกัน
โชโนริ เอามาด้วยค่ะ มันไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่อยู่ที่นี่เผื่อได้ใช้แบบส่วนตัวค่ะ นี่จะเป็นตัวเครื่องนะคะ
อ๋อบ้านหนองโพกก็อยู่ตรงข้ามกับโรงงานของเราที่เปิดใหม่นะครับใช่ไหม อ๋อไอ้นั่นน่ะผมมีผู้รับเหมาที่เขาก็มีหลังคาเหมือนกันเขามาตีเหมาหมดเลย เขาเหมาหมดทั้งเหล็กทั้งช่างทั้งอะไรหมดเลยทั้งหลังคาของเขาหมดเลยจากสุรินทร์
เอาน็อตมัน เอายางมันติ
เหมือนครับ
ครับทั้งล้อมทั้งอะไรหมดทุกอย่าง
พ่อบอกอย่างนั้นมันประดิษฐ์มันน้อม
อืม
รถเราจะได้ออกมาดี ถ้าอยากได้รถดีแนะนำไปร้านค้า
3.5หรือเปล่า
ล้างรถพร้อมเด้อเฮ็ดแล้ว
เหล็กเป็นพวกหลังคาเป็นลายอ่ะลายอะไรนะลายอิฐบล็อกลายน้ำลายอะไรน้ำตกอะไรของเขา
ต้องขัด พี่เก่งจัดการหน่อย
เห็นสดหัวจริงหัวจริง
นู่นเพลง
ครับของเขาหมด ครับโอกาสหน้าผมจะสั่งอยู่จะสั่งไอ้มุงด้านข้างอยู่
อะไรเนี่ย ฮะ
อะไรครับ ท่าตูมสุรินทร์ครับ เฮ้ยมันขันไฟเลี้ยวไปน้ำมันเนี่ย ครับ มาจากทางนู้นเลยครับร้านเขาก็อยู่ทางนู้นแหละครับครับผม
ทั้งเฮ็ดทั้งเถียงกันงานออกมาดีอยู่ดอก
ครับครับครับเหมาเทคานเทอะไรตั้งแต่นี่ช่างเชิงเขาก็เอามาด้วยครับ
เมาเรียบร้อย
ครับครับ อะไรนะครับ ครับ ครับครับครับมี
ก็ใส่ไฟเลี้ยวนะคะ
เขามีอยู่5 สาขา
ไฟหน้าไฟเลี้ยว
ครับเปิดใหม่อีกสาขาหนึ่งกำลังจะเสร็จ
นาซาลืมอยู่บ้านไหมเดี๋ยวส่งกลับไปให้ลูกค้าอีกครั้งนึง
ครับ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  พอแล้ว
ถอดเรียบร้อย
โอ้สะโพกกระเจ้ารวยเนาะหลังคาเนี่ย
เป็นยัง
กูจักโทรมาหาห้องเสยเนาะ
โอ้นี่
เออเพิ่นโทรมาถามจีบบ่เลยว่ะ อย่าลืมหนูนะพี่ท็อปจะไปกินข้าวด้วยกันมาสั่นว้ายมีเมียแล้วสะดอก
ถามยัง
มีเมียแล้วก็เอามีเมีย
เอาดีๆเด้อ บอแมนถามโทรมาหยัง
มันโทรมาถามแข่งหลังคา
บ่ได้ว่าจีบเรื่องจีบนะบ่ได้สะออนดอก
หลังคา เนี่ย
ถามว่าเขาเจ้าโทรมาถามเรื่องที่เฮ็ดติ
ดูช่างอ้วนครับ นี่แหละช่างเลยสอเสียบดาก เป็นไหน
ตัวแพงนี่
ลิ้นเลี้ยเลยครับ บาดลิ้นขาด
14 15
เยี่ยมมากแล้ว
นาซาบ่ทันได้ใส่
แต่เนี่ย
นาซาของไม่มาเดี๋ยว
แล้วข่าว
ส่งให้เขาลูกค้าทีหลัง
ตอนนี้เนี่ยขอบนี่
ส่งไปอีกทีหลังครับ
เนี่ยขอบตัวนี้
ไม่ใช่ ติ้ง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  เอาเตะ
ของเธอบ่
อ้วนน้องอ้วน
ผู้สาวโทรมาแล้วช่างคือมีผู้สาวโทรมาแล้วบัดนี้
ไม่ใช่ไทยไม่ใช่ขี้เหนียวไม่ใช่ขี้เหนียว
<laughs> เอาสิโพดโพดอะไรเถอะ
ต้องหาอ้วน
<laughs> วัน วัน
มันต่อไฟอะไร น้ำโชว์สุระจังบ่มีเงิน
พี่ดูกระจกให้หน่อยนะ กระจก ดูแผงดูอะไรด้วย นี่มุกหรือเปลือกหอยในลูกแพ้ เออ
เออ เดี๋ยว
มันอยู่ข้างในได้เลย
งานไหนออกสิเนาะ
เขาใส่ตาข้างนอกเดี๋ยวเก็บใส่ก้อนเก็บใส่ก้อนก็ได้ใส่เก้านี่เก็บ
มื้อนี้แล้วบ่เนี่ย วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะ
ไว้เลย ไม่เสร็จแล้วเราเข้ามาก็เที่ยงบ่ายโมงแล้วเนาะ
บ่ายโมง เปิดกินข้าวเที่ยง
เมื่อเช้าไปอ่ะแทนที่เขาจะใส่ล้อไปให้ ก็ไปนั่งรอล้อมาแบตก็ไม่มี ก็ลูกน้องจะอยู่งี้แหละก็จะมา
เตรียมถัง
เตรียมถัง
ยัง
เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันเสร็จให้ดูข้างหน้านะ
เราจะมีบ่เนี่ย
พี่อ้วนเดี๋ยวผมจะทำให้มันเสร็จให้ดูวันนี้ข้างหน้านะ ไม่ใช่ข้างหลัง
แล้วหมดมื้อนี่ เพราะว่ามื้อแล้วนี่ข่อยสินอน
อากาศมันร้อนน้ำมันหยด
มื้อข่อยสิเดินทาง
เดินทางไปโอ้
มีเวลาแค่มื้อนี้เลยดิ
ดูภายในก่อน รถยังไม่ได้ล้างค่ะเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะนี่ แต่เบาะอ๋อ เบาะนี่ อันนี้หุ้มนะคะคนขับนี่
ตรงนี้มันมีโลโก้
จะให้หุ้ม แต่ยังไม่ได้ใส่นะคะจะถอดออกอยู่ นี่ค่ะ
น่าจะเป็นกาวโลโก้เนาะ
เก็บรายละเอียดค่ะ
เนี่ย
แล้วก็จะใส่ผ้าใบด้านหลังแล้วก็ใส่นี่ค่ะ ใส่ไฟหลังคา เอามาแต่งเองค่ะ แต่ตรงนี้แปลงหน้าไปก่อนค่ะ ใส่อันนี้ไปก่อน ค่ำๆนั่นแหละน่าจะใส่ผ้าใบค่ะ มันหลายอย่างนะมันใส่หลายอย่างวันนี้น่าจะไม่เสร็จ ตรงหลังคา กว่าจะมาเป็นรถแต่ละคันซาบซึ้ง
เอออ้วนอ้วนเอานี่ออกมาก่อนเดี๋ยว
เต้ถอดนี่เต้ แปลงหน้า ถอดอันนี้ที่มันเกี่ยวไขควงไขควง ไขควงมา
เยี่ยมมาก
อันนี้มันใส่อันใหม่ด้วยดิ กระจังเนี่ย แม่นบ่ ไม่ทันอะไรเนี่ย
แค่นี้เสร็จแล้ว
แม่
แม่มันมาขี่รถเนาะ
ออกมา
เธอ เห็นปะ
ของจริงเนี่ยน่ะ
หนาสับลังมา
จริงไหม
บริการ
ไม่มีอะ
เดี๋ยวกูจะ เป็นไหนได้ไปก่อน3 มิลนี่อยู่ร้าน ที่ยังพี่บาง
ตอนมาทางนี้เขาสิได้ตัด โอ้มาทางพี่กันเลยเอาเงินทอนน้องๆไหม
ตัดผ้าใบดิปะเนี่ย
ฮะ
สิตัดผ้าใบดิ
บอใส่กรอบกระจก
ตัดเหล็ก อันนี้คือผ้าใบค่ะ
ยอง ยองรับผิดชอบไฟหลังคา ไปถอดออกแล้วเอาไฟหลังคาขึ้นไปใส่ เลยเดี๋ยวไปเบิ่งเอา มองไงไฟเอากรรไกรตัดอยู่หม่องเดียวกันก็
ทำคนละหน้าที่ อันนี้อันนั้นทีเนี้ยมองข้างๆประตูจ้ะ
ติดทีหลังกันขาด
อันนี้ก็บันได ฮีโน่ ที่สติกเกอร์
มี
เนี่ย
บัก หกเหลี่ยมตัวนี้ พี่เก่งมีไหมหกเหลี่ยม ไอ้ที่มันเป็นหกดาวอะอะไรนะ
ยังไงอ่ะ
นี่ไงเป็นดาวเป็นแฉกไง
นี่ในคุกบล็อก เป็นกล้องนี้แบบก่อน
เครื่องมือ
เชื่อมให้มันสวยกว่านี้ได้ไหม เนี่ย
โอ้ มันก็ยากแล้วล่ะมันช้ำหมดแล้ว
นี่เชื่อมตรงนี้ไงมันจะขาดแล้ว
ไม่มีที่จะ
มีแต่เจีย
นี่นะ ข้อเขาก็ต้องข้างเนี่ยมันจะขาดแล้ว
ได้เตรียม
ปลาแก้วไปไหนไม่ได้ ทำไมโลกตัวดำปิดปีเลย ไม่ แม่บอกให้ขึ้นมาไม่ให้ลงไปอย่าโดดลง เดี๋ยวก็โดด อึ๊บนั่นว่าแล้วฉลาดซะเหลือเกินนะมึง
พี่เอาไปเชื่อมให้หน่อยดิผมจะถอดออกไว้ อันนี้ได้ไหมเชื่อมได้ไหมเชื่อมอย่างนี้ได้ไหมถอดแค่นี้
ได้อะไรไม่ได้ นิดเดียว
ถอดอันนี้ออกแล้วใส่หน้าสาดอ่ะ
ไม่ได้มีนาซาเดี๋ยวเขาไปใส่เอา นาซามันใส่ไม่ยากหรอก
แล้วก็ถอดอันนี้ออกว่างั้นติ
ไหน
ถอดอันนี้ออกใส่หน้าสาดแทนน่ะ
ใส่หมดแหละ นาซาก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกหมายถึงว่าเราถอดหมด
มีรถคันหนึ่งว่ามันจะทำให้เบาขึ้น
นี่เบาะ นี่เบาะที่ว่าเบาะหุ้มอ่ะ
ใช่
อ๋อ คือเบาะรถอัน นั่นแท้หุ้มคือกันเลย
เป็นโค้ดไรเดอร์เลย
จงมองในตาข้า
ท่อเสียท่อเอส
เขาคือจำได้วะ
ไปดูด้านหน้าก่อน
จงมองในตาข้าโอ้ยที่ตาเลย
โอ้ยโทรศัพท์ร้อน ว้าห่อนแท้ห่อนเนี่ยเลยอัน เงินไผเนี่ย
นั่นเลย
คลิปมันแตกวะ
อันนี้เปลี่ยนไฟหลังโครงหลังคา
แต่คลิปตัวเก่าเด้
ถอดอันเก่าออกใส่อันนู่นนะอยู่นู่น
อยู่
แปลงหน้าเลดอยู่
โลโก้นั่นน่ะ
โทรศัพท์โดนแดดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดีดออกอีก อยู่ตรงนี้เย็นนะ บ้านนี้เก่งเย็นค่ะ ปาร์คมันก็ทำหน้าที่ เปลี่ยนไฟโครงหลังคาอยู่ค่ะ โอเคเนาะพี่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ